สวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนคลับผู้ติดตามทุกท่านพี่น้องมิตรรักแฟนเพลง แฟนหมอลำของลูกหลานทีมงานหมอลำเพชรลำเพื่อนที่รักและเคารพสุขุสุขคนครับ มาพอกันในคลิปนี้ครับ กับบรรยากาศอยู่บริเวณบ้านพักของลูกหลานทีมงานหมอลำเพชรลำเพื่อนครับ
แล้วมันได้บ่
บรรยากาศตอนนี้ครับสิพาพี่น้องมาเบิ่งทีมงานตลก
โอ้
มันได้บ่
น่ะ
กำลังซ้อมบทบาท ในการทำคอนเทนต์ครับ
เพื่อยังกันนี่กูถามคุณนะ
ไม่รู้หรอกว่าว่า
ฮะ
หยัง
เป็นยังผมบ่เห็นยังพอเนี่ยผมถามไหม
แม่ยังปิงปิง
เอาเพิ่นเหตุการณ์เฮ็ดงาน
ผมเป็นคือบ่เห็นน้ำ ผมก็ไปท้ายน้ำเขานี่ผมผมเลย
เอามันบ่ทันถึถึงฉากถึงซีนของโต อันนี้พ่อนะคอนเทนต์นี่พ่อให้ทีมงานนี่สี่คนนี่เขาเฮ็ดกัน
ถ้าจะได้เสียงในหอดสี่โมงแรกมันได้อยู่เนี่ย
เอาไอ้
พากันเฮ็ดหยังฮะ
บ่ที่จะเที่ยงหมดสี่โมงแรงไหนอีพอยังมายังมาสี่เที่ยกับเปลี่ยนสี่เที่ยคำเบาน
ว่า
แกหมู่ข่อยว่างแนว
อืม
หมู่ข่อยกับไปยามสิเฮ็ดให้มันออกมาดีที่สุด แต่มันก็มาเปียที่สุดแหม
ผมน่ะขั้นเชียวเว้ย
ยังอยู่บ่
นั่งบังเงินนี่มันขึ้นหน้าแล้วหน้าสวดได้แต่เสียงในหอดสี่โมงแรงรถน้ำมันเหมือนหาที่บาทแล้วนี่
เออที่แรกเพิ่นก็บอกว่าให้ข่อยน่ะย่างเอา
อืม
เออ
เออ
ย่างตากแดดแต่ตะปุ่นมาละสามรอบมาฮอดแล้วว่า
เออ
เดี๋ยวเห็นมอเตอร์ไซค์เจ้าไปซื้อย้อนเจ้าคือเก่าว่าเจ้าไปซื้อน้ำซ่ามาหั่น
อืม
เออ
เจ้าขี่มอเตอร์ไซค์มาได้คอนเทนต์ไหมว่าเฮ็ดกบขับมอเตอร์ไซค์
อืม
มันก็บ่แล้วจักเที่ยแล้ว
แม่งแล้วบ่ขาดบ่เขาขาสามบ่ขี้เห็นไหม
อืม
โอ้
ก็ไม่มันบักปิงมันแล้วแล้วจักใบายสองพูน
อ๋อ โอ้
โอ
เจ้าเนี่ยเจ้าเนี่ย้
ตาบ่บอดมาคุยตายเถอะเนาะ
บอกไม่บอกประสัดเนาะ
เนาะ เอ้ยคุณเนี่ย
แต่บอกกันยังบอกว่าชัดอยู่ลิ้นพันเฉียวลุ่มหุ่มอยู่แหม
อืมเฮ้อเฮ้อเฮ้ออยู่แปดที่แปดเจียบุญ
โอ้โห
ได้ไปบ้านได้ไป
ได้แล้ว
อืม
เอา
ได้แล้ว
ได้ดิ
แล้วเอาแล้ว
ครับได้แล้วครับ
อดทวาเนี่ยสาธุ
วะ เอา
โอ
เอ้อ
ต้องขี้อยากจะเอาก็
ไม่ได้ซีเรียสมันเป็นยุ่ง
ก็กินเข้าไปเขาถามนะกินเข้าไป
ฮะ กินแล้ว
กินแล้วก็ยังใจร้อนจ้ะฮะ
ในสองโมงพุ่นละ หัวเครียดเว้ย
อันเว้าอยู่เดี๋ยวนี้เครียดมาบ่ได้ท่าน้ำเขาเครียดว่าเขาขี่รถเจ้าของดู
เรื่องสองอย่าง
ว่า
แต่วันนั้นกี่ก็เชียร์มันเชื่อไหมอยู่นี่ว่าแปดที่แปดรอบ
มันย่ำหอดย่ำเจ้าของในไทยมันย่ำเพิ่นได้เฮ็ดหยังจะเครียดได้อล่ะอย่าว่าโอ้กูบ่เฮ็ดดอกจังซี่กูบ่เฮ็ดดอกจังซี่อย่าว่าเด้อ
เออกูได้เฮ็ดผู้เดียวเพิ่นว่า
ว่า
เออ
กูจะแกล้งเลยไปท้ายตากแดดพุ่นเบิดมือพุ่นไปก้นปูนไปยังชันเนาะ
เออ เออ
ได้เห็นว่า
ไปหาลากทุ่งไปจังซั่น
เอองานก็
แบกอ้อยไปยังชันเนาะ
แสดงว่าเว้าอยู่นี่นี่เบิ่งบรรยากาศเพิ่นซีเรียสอยู่นี่แสดงว่าเครียดให้หมู่
บ่ได้เกียนไอ้หมู
ว่า บ่ได้เข้าฉากนำหมู่บ่
มันนั่นเกียนแน่นิดหน่อยแต่ว่ามันขึ้นนั่นแล้วนั่นช่วยมันแล้วไปนี่
เอาเรียบ
เอา
เดี๋ยวแล
เรียบกำลัง้จัดต่อกัน
ว
เฮ้อเฮ้อเฮ้ออยู่แบบที่แบบว่าผมแม่
อยู่
มันบ่ได้พ่อก็บ่ให้เอาแล้วเนาะ
เออ
มาบ่
เฮ็ดจั่งใด
มันบ่ดีเขาก็ต้องเปลี่ยนใหม่
เออ
เออ
การที่เป็นดาราหยังนี่มันบ่ธรรมดาจะเอา
แม่นบ่
อืม
เออซุ่มดาราเขาใจมันเขาจิบเจ๊กเจ้าเจ๊กผมนี้ก็สิบอกให้เขาสิได้
อืม
คัดแล้วคัดอีก เทศแล้วเทศอีก
แม่น
action แล้ว action อีก
อืม
แม่
รถข่อยมัน
จังมาเห็นมือนี่จังหูจักคักซะ
หม้อ
รถเจ้าเจ้าก็หูจักเรื่องว่ารถเจ้าจัง
หม้อใจข่อยจนคิ้วเว้ย
เอาง่ายๆไอ้คืออยากให้ออกไปสู่สายหูสายตาพี่น้อง
เออ
ให้มันดีออกมาดีที่สุดไหม
เย่ ไม่ต้องไหนวะจี
เจ้าเข้าใจบ่ออกมาดีที่สุดคันออกไปมุนๆผู้ใดสิเบิ่งเอา
เออเอา
นั่นล่ะ
เออเอา
ใครแม่งเขาฟักไปให้เจ้าจังสิฟัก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 คำบ่บ่บ่เป็นคำเจ้าสิฟังบ่เอา
อืม
แม่นเจ้านั่นแล้วแม่นบ่ล่ะ
เออ แต่ว่าอยู่นั่นล่ะ
บอกเลยว่า
นั่นล่ะ
อืม
นั่นล่ะจะเพียงเท่าไหร่มันเลยได้น่ะมันมันดีแต่แสนมันติเลย
วันขึ้นหน้าแล้วหน้าตัวแล้วไปหนิมแล้วไปแล้ว
ใจว่ำมันนี่
เว้า
ลงตัวมันบ่
ใจว่ำ
เว้าอยู่เดี๋ยวนี้จะว่าแตะขอมาอยากแล้วติเดี๋ยวนี้
อืม
นักแล้ว
เอาจุ่มผู้ดีๆผู้งามๆมานั่งเฮ็ดผู้เฒ่านี่ผู้ใดมันสิได้ม่วนปานนั้นเดี๋ยวนี้
เออ
โอ้โห
พวกนี้เกี่ยวหมากเป็นผู้เหมือนแม่เกี่ยวหมาก
พวกกูมาพวกว่ามาถามนึงเลย
ไทยไหม โอ้โห มันเกิดหลายทัน
ไอ้เจ้าจำเจ้าเรียนอยู่เนี่ย
เบิดไปคัดแล้วก็คัด
ปาก ปากคอยเป็น
กลางเขาแล้วเขาเรียนเนี่ย
อีกติ โอ
ปากคุณเป็นกลางไหม
้
เออปากกูจะเอ่อปูนกันกับผมแก้มกูมา
เออ
สรุปแล้วแล้วไปบัดนี้
ก็แล้วล่ะครับ ผมกำลังจัดต่อครับ
โอเคไปลงตัวไป
ลงตัวแล้วพ่อ
เป็นได้
เนี่ยเห็นบ่
เป็นตาได้ปล่อยให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมไป
ได้ปล่อยแท้
ติดตามเอา
รอรอเลยพี่
งานครับ
เออ
น้องรอเลยพี่น้อง
ดีเดน้ำเด้อ
รอมึง
วัน
ดีเดน้ำแต่แล้วแล้วดีเดน้ำ
โอ้
เอาก็ยังบอกช่วงดีใจก็ยังช่วง
คือดีใจคือต้องเครียดกัดแขวเว้าอยู่
แม่นช่วงบ่เต็มใจ
ดี ดีใจจังไหนยังกัดเชียวอยู่นี่
เอา แต่ดีเดน้ำละมันแล้วแล้วจะได้เที่ยงเว้ย
เว่าแบบว่าจริงใจเลยเว่าหัวความเนี่ย
มืออื่นบ่มืออื่นคิวเราบอกเราเตรียมตัวเลย
ว่า
เออมืออื่นคิว
คิวเรา
ว่า
เธอ
มืออื่น
ว่างสองทุ่มแล้วมันเนาะ เฮ้ยอยู่นี่วะ
โอ
มืออื่นคิวเธอเด้อมืออื่น
้
ไปขึ้นห้าน
มันคือว่าลอยย่อย
คิดคอนเทนต์ให้เราเลยเร็ว
ไปขึ้นห้านเนี่ยบอกปิ๊งมันออกมาแรงวันจุ่มนี่เนาะ
มื้อนี้คิวสามคนนี่
เฮ้ยอยู่ นะ
เดี๋ยวรอคิวต่อไปโตบัดนี้
เอ๋สบายครับ
บัดที่เจ้าของอย่าอย่าฟ้าวคุย
สองชั่วโมงผมบรรทุกงานมันเพิ่มพูนแล้ว
อ้วนน่ะ โอ
ไอ้คิ้ว้เจ้านี่บ่ให้
ตาบ่บอดบ่คุยไง
เออ
บ่ให้คิ้วมาใช่เอาให้ให้ย่างเอาเหงา
เออ
เออ
เออคิ้วของเจ้า
คอนเทนต์ยังไปหาลิงโกสุม
หลังมึง
เออ
เอาเอาง่ายๆ
หาบน้ำซะไป
คือ คือเจ้ามาสมัครน้ำเพิ่นใหม่ๆนั่นไอ้
อืม
คือตอนมาหาอีพลอยใหม่ให้เจ้าแบกลั่งแบกหยังมาแต่ทั้งหน้าประตูคุณเนี่ย
มันย่างหน่อยนี่
เออ
แบกลั่งแบกหยังยางเขามาเลยบัดนี้
หลำ
อืม
ยางเขามาจังสันนี่ไอ้อีพลอยเราบอกผมข่อยวางสันนี่แล้วว่า
อืม
เออ
ถูแถวบ้านกูมืออื่นน่ะ
เออ
หยัง
ถูแถวบ้านกูม่วนสมัยสามสามแหล่เนี่ย
อืม
ถูแถวบ้านกูรดกูไม่เห็นหล่นขึ้นชูดอก
เออ
กูมันสบายอยู่แล้ว
เออ คุณพ่อคนจริง
แต่ว่าวันนี้ก็ชุดสองเทียเพียวกันล่ะเออ
เออคุณพ่อคนจริงเออกีตามึงเด้อ
เออ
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 พ่อพระ
ปะ
เออ
เออ พระเอกไง
เล่นกวน
เออ
เออ
เออคือขี้คุยแท้วะ
ด่ามึงเด้อ
เออถามบ้างดีกว่า
ฮะ
ผมไม่คุยหรอกผมบอกหลายเลย
อืม
เห็นบ่เขาบอกว่าหยัง
อันนี้มัน
มื้ออื่นถ้าเป็นคอนเทนต์ของตัวนี่ห้ามขี่มอเตอร์ไซค์
งานครับ
คันเฮ็ดยางเอานี่มันเตีย
แมน ลั่งลั่งสามลั่งเจ้านี่กับที่นอนนี่ต้องไปแบกไว้ข้างหน้าก่อนแล้วก็แบกกลับเขามาเอง
เออ
อืม
แม่นบ่
งาน
มันเป็นคอนเทนต์
ถ้าว่าจริงต้องเรียนสมจริงสมจัง
เป็นคอนเทนต์
อืม
เออ
เออ
เจ้าไปเห็นตีมาเกิดมันตีนังกาไม่ได้ทั้งรถพุ่น
เขาขับรถแปดเที่ยเจ้าก็ต้องแบกแปดเที่ยขันบ่ผ่าน
ว่า เมื่อกี้เรา รถมาใช่กูจี้น้ำหน้าบุญ
เอาก็อันเนี้ย
โอ้
แย่พี่หันจังไงบ่
คนละเรื่องเลยวะโอ้อ้ายนี่แหม
ไปดอกกูเปิดคนตาบ่บอดก็ขี่คุย
เออ
เอ้า
เออ
แต่ตาขัดดูกับไปแห้งเลยจิตมาตาบ่บอดก็ขี่คุยอยู่นี่หรอก
อืม
หนีไปไหนมัน
หนีไปหาอยู่ผู้เดียว
อืม
อ่ะบอกจากทางนั้นนะรถมันกุยไหมพี่
เนี่ยแล้วเดี๋ยวมามันนั่นเลี้ยวนั่นทัวร์เว้ย
อ่า แสดงว่าเครียดให้หมู่ตัวนี่
ไม่ได้เครียดนั่นหลายๆรถทำมันผมหมด
ห่วยโอ
ภาษาภาษาว่าเขาขี่ยี่สิบเที่ยหนึง
้ นั่นน่ะ
โอ้โห
จะทักยืดครับกัน
ฮะ
หลายรอบประโยชน์ก็นี่
อืม
อืม
ภาษาว่าเขาขี่ยี่สิบเที่ยก็สิเครียดเป็นปื้นเป็นไฟเนาะ
พ่อก็พ่อก็ซ้อมเบิ่งอยู่เด้พ่อสังเกตเบิ่งอยู่นอนแล้วลุกขึ้นแล้วก็เที่ยวลุกก็เที่ยวนอนเที่ยวลุกเที่ยวนอนประมาณเกือบ20เที่ยวน่ะ
จักเดียว
อยากกินเหล้าไง
ตอนหมู่โตมาเฮ็ดเอ่อแต่ละเทคอยู่นี่
อยากกินเหล้าอยากเฮ็ดแหม
ครับกัด
เออ
มันมันขั้นเขียวไหมพอ
กัดเฉียวปวดปวดอยู่
เออ
มันขั้นเขียวมันเฮ้อเฮ้อเฮ้อหรือเฮ้อเฮ้ออยู่
บ่แม่นบ่บ่แม่นอิจฉาหมู่ติ
บอบอมันขั้นเขียวมันก็น่าเลี้ยวน่าทัวร์มันมืดแต่หมังแท้ว่ะ
เพราะว่าอิจฉาหมู่แล้วบ่ได้ถ่ายนำหมู่อะ
นี่จอบางเนี่ยไหน
ขอโทษกัน ขอโทษขอโทษกันขอโทษ
เออ
ขั้นเขียวก็ว่าไปไงอันภาษีดูเพื่อนหมาบักกันพวกมันไงเล็กด้วยนะครับขั้นเขียว
อาขวบคนเด้อดูแลศูนย์
แม่นตัว
เออเออ
ว่าเสียใจอยู่ดอกเย็นเย็นมื้อนั่นน่ะ
อืม
รับเอาในความผิดพลาดที่เขาวานแหล้ว
เออ กันเล่นบ่ดีแต่พี่น้องก็สิ
มื้อแลงสินอนหลับบ่ล่ะมื้อแลงอะ
โอ้สบายว่ะ
ฮะเตรียมไว้ดีเด้อ
สบาย
มือขึ้นหนีจังได
เตรียมตัวดีๆเด้อ
ไปสั่งอันเทศจักสิบเทียเช้าเทียน
มือขึ้นแหมกลัวมันนั่นสิตายไหม
มาเทศดูมัน
เออ
ข้างอยู่เหมือนขึ้นเนาะ
ถ้าอยู่มันก็เออเออจะไปนั่งเอาไว้ไหลไปนะ
อืม
โอ้
โอ้ยไหลเลย
ย อันข่อยฝันว่าอิหยังเหมือนเราว่าเมื่อคืนนี้ฝันว่า
มันมาเลยก้นดิน
เออฝันว่าข่อยขนดินไหมเออว่ามันเสียงรถดำไหมล่ะรถดำดำเหมือนผู้ไหม
แต่ว่าเที่ยเพิ่นคนดิน
เออมันขนดินเนี่ยบ่ไปก็บอกเลยพี่เอ้ยเสียเออโรงพยาบาลซะดอก
เออ เออ
เป็นฟันไม่ได้ขึ้นบักเผาวกกเสาโจ้สิบ่เหลี่ยมเบิดบ่เงี้ย
กูยานอยู่ตุขึ้นตุลง
เอา สรุปแล้วว่าคือพากัน
ครับผม
เตรียมตัว
ครับ
พากันเฮ็ดคอนเทนต์
งานครับครับ
ก่อน
ครับ
EP 10นี่
ครับ
งานครับ
ฝากพี่น้อง
พอได้โปรโมตให้พี่น้อง
ครับ
อืม
ครับผมเป็นน้ำจิ้มน้ำจ้ำให้พ่อแม่พี่น้องเลย
อืม
ฝากพี่น้องติดตาม
ครับผมติดตามครับ
มาได้เต้นก็เร็วเนี่ย
ติดตามมึงนะพี่น้องเด้อ
แล้ววันนี้แล้วไปนี่
แล้วละครับ นั่นแหละครับ
ว่า
สรุปแล้วคือโอเคบ่
ทางที่ตามเลย โอเค
อ่า
โอ
คัน
ครับพ่อ
เคครับ
โอเคแล้วจักหน่อยเตรียมตัว
มาได้ลองเพลงมานี่
นั่นโอ้วันนี้เขาต้องท่วงสิทธิ์ ท่วงสิทธิ์ร้องเพลง
นั่น
ก่อนหมูได้ห้องมาต่อไป
คนละหนึ่งเพลง
โอ
เออ้
คันเว้าเรื่องร้องเพลงนี่
ก็ต่อ
อีนี่
บอแต่ว่าพ่อมาบอกข่อยไหมแล้วเด้บอกว่าให้ตามสิบนาทีแต่ว่าบ่ไล่เด้ให้ร้องแต่หกโมงก่อน
ไปเลย
เนี่ยนั่นแล้ว
อืม
ทุ่มหนึ่งจังเป็นของศิลปิน
กระจ่างกระจ่างไม่จะได้ล่วง
อืม
เดี๋ยวนี้จักโมงแล้ววะเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งนาฬิกาก่อน
จะสี่โมงแล้วพ่อ
ปาดสี่โมงแลงเหลือเวลาอีกสองชั่วโมงครึ่ง
เห็นบ่ช่วงซ้อมประมาณแม่พระเอกเบียร์ร้องแฮ่นๆๆๆอยู่หั่นบ่เข้าไปขวาแม่หมดเวลาพนักงานเวลาเตรียมตัวอะไรเลยเตรียมตัวอะไรไปนะโอ้
อืม
บัตรพระเอกเบียร์ที่ห้องกองไว้กองไว้เนาะ
ยเดี๋ยวเนาะ ให้แม่บักแซกยางออกไปที่สองเที่ยวสามเที่ยวนะวันแม่อะไรยางไปแม่
โอ้ยเที่ยวเลยวันหมาอยู่ออกลูกแล้วหัวไหล
มันบ่ได้ร้องใส่ง่ายเด้ร้องใส่เครื่องเสียงชุดใหม่พ่อนี่
โอ้ยให้ไก่ร่วงเนี่ยพ่อไก่ร่วงชื่อดวของอา
ห่วย
กระทุ่มนี่แหละมันตีมันแบกเลยมันตี
เมเจอร์จังบาทเนี่ยไก่ร่วงชื่อของอาเมเจอร์จังบาทเนี่ย
เจอจักบาทแน่เนาะ
โอ
พ่อ
สมกับเป็นโยกเอาเองนะติ
เออสม้กับไปยกเอาเองเนี่ย
ย ฮะ
สมกับเป็นโยกเอาเองแน่ได้หลอกจะค้ำตัวนี้เกาดอกพอ
เอออดเอาอดเอา
เนาะ
ยามได้ร้องมันก็สิได้ร้องใส่ละแหม่
อยู่มาตั้งแต่ตั้งวงพระเอกตัวโกงก็เล่นมาแล้ว
บ่มีวาสนาคือปิงปิงดอก อืม
แนวอื่นก็เฮ็ดคือกัน ตัดหญ้าว่าสันเอาจนเหมิดเจียง
อืม
เครื่องเสียงต้องอาเมนเจอร์ อีพ่อเพิ่นเหอทิพตู้เช้าตู้ลูกน้องบ่มีหมองอยู่ กูมาคิดดูโอ้ยเป็นตานาย หลายเรื่องหลายราวคือกัน
อืม
คันสิว่านั่นก็ยานเพิ่นไล่ออก
อืม
บัดหรือว่าเวทีนี่ดอก กูปากบ่ออกง่ายหน้าง่ายหลัง ว่า แต่เออตอนที่แล้วยับไปหันแน่พอทุนละอันตั้งแล้วเนาะเอามาอันบ่แม่นนี่ทุนเฮ้ยบ่แม่นนี่จังที่ได้ปะนะยับหลายยับหลังขึ้นบนตีสองตีสามไปไหนนอนเนาะยายกบบางช่วงเอาเวทีมาใหม่อุ้ย้
โอ อันนี้เว้าพื้นพ่ออีกคือเก่าบัด
อยาก บ่ครับเว้าสู่กันฟัง
บอกสู่เพิ่นฟัง
โอ้
จะว่าพอ
อายนี่ เออ
เออจะว่าพอ
เห็นบ่
เออ
เอา
ครับ
ไปเตรียมตัว
เออ
ครับผม
คันสิร้องเพลง
ครับ
มือแรง
คนละเพลง
ครับ
มีเดียเลย
จังว่ากัน
มือแรง
จังว่ากัน
โอเค นั่นละ
ครับผม
ไปจวดจวด
ครับผมครับ
สวัสดีครับ
เอาพี่น้องครับ หลายๆบรรยากาศนะครับ พี่น้องได้เบิ่งได้ชมวันนี้ก็คือบรรยากาศอยู่บริเวณบ้านพักของลูกหลานทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินครับ ขอบคุณ FC แฟนครับ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาชมบรรยากาศในคลิปนี้ครับจังใดพี่น้องก็อย่าลืมในวันที่ 12 ที่จะถึงนะครับกลุ่มปิดนะครับ ของลูกหลานนะครับกับถักมาที่เพจเพจลำเพลินได้เลยนะครับบัตรในราคา 129 บาท คือเก่าเหมือนเดิม พี่น้องก็สิได้พบกับความฮาความรูปแบบโชว์การแสดงต่างๆนะครับ ในรูปแบบการแสดงนะครับกับคอหมอลำนะครับคอนเสิร์ตคอหมอลำฉะนั้นแล้วก็ฝาก เพื่อเป็นนะครับกำลังแรงเชียร์แรงใจของลูกหลานทีมงานนะครับกับช่วงท้ายนี้ก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับผู้ใหญ่บ้านสายจ๊วดเพชรลำเพลิน Official คลิปนี้ก็คงเสียซ้ำนี่ครับคลิปหน้าจังว่ากันครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ